สวัสดีครับกาวินนะครับ วันนี้เรื่องงานแล้วหิวมากยังไม่กินข้าวเลยกาวินกับคุกกี้ก็เลยมารีวิวร้านอาหารที่อยู่ในเกาหลีอีกแล้วครับ ชื่อร้านว่า Amazing หนองคายใช่ไหม เป็นชื่อจังหวัดที่เมืองไทยใช่ไหม ที่เมืองไทยมี เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด หนึ่งในจังหวัดชื่อว่าหนองคายอย่างนี้หรอ
ใช่
อยู่ภาคไหนอ่ะหนองคายอยู่ที่ภาคอีสานแสดงว่าร้านนี้ขายอาหารไทยอีสานใช่ปะร้านนี้ค่อนข้างดังนะครับ ลูกค้าจะเป็นคนไทยที่อาศัยอยู่ในเกาหลีด้วย แล้วก็คนเกาหลีก็เยอะมากเหมือนกัน ได้ยินว่าร้านนี้ ก็อตเซเว่นแบมแบมเคยมากินด้วยครับทุกคน ร้านหนองคายที่นี่นะครับแถวย่านฮงแดนั่นเองครับแถวบ้านเราด้วย เขาบอกว่ามีเมนูอาหารไทยหลายๆอย่างทางภาคกลางและภาคอีสานด้วย เรายังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะสั่งอะไรกัน งั้นเราเข้าไปดูกันไหม
ไป
ไปดูกันเลยครับ ตอนนี้เข้ามาในร้านแล้วอะครับ ทั้งทั้งที่เป็นวันธรรมดาลูกค้าค่อนข้างเยอะเนาะ
มีเพลงไทยด้วย
มีการเปิดเพลงไทยด้วยครับหนองคายโอ้ปะปิยอง
พอเปียะ
ปะปิยะโอ้ยเมนูเยอะมาก มีส้มตำปูปลาร้าด้วย ถ้าเป็นร้านอาหารไทยโดยทั่วไปในเกาหลีอ่ะเขาไม่เคยขายส้มตำปูปลาร้าแต่ร้านนี้ขายส้มตำปูปลาร้าไปด้วยครับ แต่รอบนี้นะอยากกินอันนั้นอ่ะปลาทอด
อ๋อลองดูเลยค่ะ
มีเปล่าคิดถึงมากๆตอนอยู่ที่ไทยอ่ะชอบมากปลาทอดแล้วก็ราดซอสที่หวานๆอะไรอย่างเนี้ยอร่อยมาก เมนูชื่อว่าอะไรอ่ะ
ปลากระพงทอดน้ำปลา
ปลากระพงทอดน้ำปลา
ลองดูว่ามีไหม นี่ไงนี่ไงใช่ปะ
เอาต้มยำกุ้งปะ อุ๊ยมีปูปลาผงเกาหลีด้วยอ่ะคือเมนูเยอะมากมันก็ดีใจนะแต่เลือกไม่เป็น
อืม
คุกกี้ช่วยเลือกให้หน่อย
โอเคเดี๋ยวเราลองดูกันคือปกติร้านเนี้ยมันจะดังอาหารอีสานอย่างพวกส้มตำปลาร้า
อืม อะไรอ่ะปลาทอดเหรอ
ชื่อว่าปลาทอดน้ำปลา อันนี้ไงคะน้าหมูกรอบ เคยกินมาก่อนไหม
อ๋อข้าวหมูกรอบ
มันอาหารมันเยอะมากอ่ะมันประมาณแปดสิบอย่างเก้าสิบอย่าง
โอ้โหแล้ว
เยอะมากค่ะ เขามีร้อยประมาณร้อยห้าสิบกว่าเมนู
เกินสองร้อยเมนู
อุ้ยยิ่งเปิดยิ่งเกิน
สองร้อยยี่สิบร้านนี้มีเมนูสองร้อยยี่สิบเมนูครับทุกคนตัดสินใจเมนูเรียบร้อยครับอย่างแรกก็จะเป็น ปลาทอดปลาทอดน้ำปลา
แต่ถ้าคุณกินไม่ได้นี่นาตายเลยนะเพราะมันตัวใหญ่มากเลยนะคะ
ถ้าเหลือขอเอาไปกลับบ้านได้ไหม
ได้
ปลาทอดน้ำปลา
ค่ะปลาทอดน้ำปลาเอาตัวละสี่หมื่นหรือสี่หมื่นห้าคะ
อ๋อสี่หมื่นครับ
ค่ะ
แล้วก็ข้าวสวยหนึ่งจานข้าวเหนียวหนึ่งข้าวหมูกรอบ
นะคะสวยหมูกรอบเป็นกับ
หมูกรอบนี่มีอะไรบ้างคะ
แล้วก็สไปรท์หนึ่ง
สไปซ์หนึ่งนะคะ
เป็นคนเกาหลีมาร้านอาหารไทยอยู่ในเกาหลีสั่งเป็นภาษาไทยครับแล้วตรงนี้มีของหวานด้วยนะเมื่อตะกี้นะเห็นอ่ะ
คะน้าหรือคืออะไรรู้ไหม อยากแชร์
อ่ะเป็นใบใบใช่ปะ
ใช่
ใบใบก็เรียกว่าคะน้าใช่ปะ
ใช่
ถ้าอยากกินเมนูทุกอย่างของร้านนี้ครับต้องมาประมาณหนึ่งร้อยรอบเพราะว่าร้านนี้มีเมนูสองร้อยห้าสิบเมนูเลยครับสุดยอด ขอบคุณครับ นี่ไงนี่ไงนี่ไง มาร้านอาหารไทย น้ำแข็งขาดไม่ได้ครับ
บรรยากาศร้านนี้เป็นยังไงกวิน
โอ้บรรยากาศร้านนี้ก็เป็นบรรยากาศแบบไทยรัวๆเลย มีพวกของตกแต่งสไตล์ไทยมากๆเลยครับ
เออใช่ใช่
แล้วก็พนักงานทุกคนก็เป็นคนไทยทุกคนเลย เชฟก็เป็นคนไทยแน่ๆ ถ้าไปที่ร้านอาหารไทยอยู่ในเกาหลีใช่ไหมครับ พนักงานบางคนก็อาจจะเป็นคนเกาหลี คนที่เสิร์ฟอาหาร คนที่ช่วยเก็บตังค์ก็อาจจะเป็นคนเกาหลีใช่ไหมครับแต่ที่นี่เป็นทุกคนเป็นคนไทยหมดเลยครับ
อืม
สุดยอด ซ้อมกับตะเกียบเนี่ย อ้าว
ซ้อมกับ
ช้อนกับส้อมก็น่ารักครับ ตอนนี้อาหารมาครบแล้วนะครับทุกคน อันนี้เป็นปลาทอดน้ำปลานี่เป็นคะน้าหมูกรอบ แล้วก็ข้าวสวย ข้าวเหนียวอ่ะ
ของนางนะกิน
เขาใส่ให้อย่างนี้น่ารักน่ารักเลยอ่ะ
เป็นหัวใจ
แล้วก็อันนี้เป็นอะไรอ่ะ ซอส ซอสทอดน้ำปลาใช่ไหมราดเลยได้ปะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่น่า น่ากินมากเลยอ่ะ คะน้าหมูกรอบหอมมาก
หอมไหม
ปลานี้ชื่ออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้หรอ ข้าวก็เป็นข้าวของไทยอ่ะ
จริงเหรอ
เขาเรียกว่าอะไรข้าวมะลิใช่ไหมอ่ะ
มะลิ
ข้าวมะลิ
หอมมะลิ
หอมมะลิ อร่อยอ่ะ
ต้องมีซอสนิดหน่อย
ต้องจิ้มกับซอสใช่ไหมอ่ะ
ซีฟู้ด
อืมเดี๋ยวลองดูก่อน
อร่อยไหมคะ
อืม ซอสอันนี้ก็อร่อยอ่ะ รอบนี้จะกินคะน้าหมูกรอบครับ อืม คะน้าผักเคี้ยวแล้วมันรู้สึกอร่อยมากๆ แล้วก็กลิ่นหอมมากด้วยอ่ะ
ตอนที่อยู่เมืองไทยเคยกินคะน้าหมูกรอบไหม
ไม่บ่อยนะ เคยกินนะ แต่ไม่ได้กินบ่อยไง
อ๋อ
เขายังกินแต่ผักกาดหมูสับกับผัดไทยสองอย่างเดียว
จำได้
อืม ผักคะน้าอร่อยมาก ชอบตอนเคี้ยวๆอ่ะ เคี้ยวแล้วมันรู้สึกมันเออกรอบกรอบกรุบกรุบอร่อยจริงๆครับ
กรอบกรอบกรุบกรุบ
อันนี้คนเกาหลีชอบแน่นอนครับ ปลาทอดก็อร่อยนะ เพราะว่าที่เกาหลีอ่ะไม่มีเหมือนอาหารแบบนี้ทอดปลาแล้วราดซอสหวานๆเนี่ย คนเกาหลีไม่รู้กินแล้วชอบแน่นอนครับ โดยเฉพาะซอสเนี่ยอร่อยจริงๆทำมาจากอะไรอ่ะ
ใช่ซีฟู้ดหรือเปล่า
อืมน้ำจิ้มซีฟู้ดประมาณ
อันนี้ข้าวเหนียว คือวันนี้อยากกินข้าวเหนียว แล้วก็มันจะมีซอสข้างล่าง มันจะเป็นซอสเหมือนทอดน้ำปลา
อืม
ตอนเช้านี่แหละที่นายอยากกิน
โซนนี้ก็อร่อยนะ
มาคุณต้องดูตรงเนี้ย ตรงนี้เห็นไหม
ข้างล่างใช่ไหม
ข้างล่าง ปกติเขาจะกินอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
แล้วก็ราดอย่างเงี้ย
อืม
คือมันเป็นซอสที่มีน้ำปลา
อ๋อต้องเอามาราดกินอย่างนี้
ใช่ น้ำปลา น้ำตาลแล้วก็ปรุงรสอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วมันจะแบบ
อืม
อร่อยมาก คะน้าหมูกรอบ
คะน้าหมูกรอบ
นายนายคิดว่าผักคะน้าอันเนี้ยปลูกที่เกาหลีได้
โอ้โห อาปาก
กว้างมาก
กว้าง
อืม อร่อยมาก
ๆอะไรอ่ะพูด
อืม เหมือน
เหมือนมาก
อืม
เหมือนที่เมืองไทยมากๆตอนนี้คุกกี้ตื่นเต้นหน่อยครับทุกคน
อืม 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 มาก
ตื่นเต้นแล้วขอดูเต้นหน่อย คนไทยรู้สึกว่าอร่อยขนาดนี้แสดงว่าร้านนี้อร่อยจริงๆ
อืม อืม
คือร้านนี้รสชาติอาหารไทยมันเป็นไทยมากๆเราดูได้จากลูกค้าถ้าเราไปกินร้านอาหารที่อยู่ในเกาหลีครับลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนเกาหลีทั้งๆที่เป็นร้านดังครับแต่ร้านนี้ครับเป็นร้านที่นิยมสำหรับคนไทยที่อาศัยอยู่ที่เกาหลีด้วยครับแล้วก็ร้านนี้อยู่ใกล้จากฮงแดด้วยจะมีความสะดวกก็เดินเล่นต่อฮงแดได้เลยเหมือนกับเราโฆษณาร้านนี้เลยไม่ใช่
ไม่ใช่นะเรามากินเอง
<laughs> เรามาซื้อกินเอง
กวินชอบอะไรสุดสองอย่าง
นี่ไง ว่าแพง
เป็นไง
อืม ที่เกาหลีไม่มีแบบนี้หมูสามชั้นเราไม่ค่อยทอดเท่าไหร่เรากินแบบตุ๋นกินแบบย่างอย่างเนี้ย
ใช่ใช่
แต่ถ้าหมูทอดไปเดี๋ยวเนี้ย มันหอมขึ้นด้วยแล้วก็ ข้างนอกมันกรอบๆมันรู้สึกมีความเสน่ห์เนี่ย ข้าวเหนียวต้องกินกับมือใช่ไหม
เกาหลีก็เอาปั้นต้องปั้นด้วยต้องปั้น ต้องจิ้มกับน้ำน้ำเออซอส อุ้ยข้าวได้มากเลยค่ะ
อืม
Good.
อืม กินหมดแล้ว
อันนี้ขนมถ้วยใช่ไหมคะ
ขนมกล้วยทำมาจากกล้วยเหรอ
ถ้วยไม่ใช่ถ้วย
อ๋อ ขนมถ้วย
ได้เลยมา
ขนมถ้วยครับ
ตะกี้พูดว่าอะไร
เพิ่งเรียนรู้ครับขนมนี้ชื่อว่าขนมถ้วย
ตะกี้พูดว่าอะไร
ขนมกล้วย <laughs> ดูว่าเป็นขนมที่ทำมาจากกล้วย
ไหน
ว่ารูปร่างเหมือนกับถ้วยนี่หรอ
ใช่มันใส่ในถ้วย
ตั้งชื่อนี้มาเพราะอะไร
เขาใส่ในถ้วย
ใส่ในถ้วย
หน่อย
코코넛 같은데?
ข้างล่าง ข้างล่างเป็นสีเขียวสีเขียวคือทำมาจากไหนอ่ะ
ใบเตย
ใบเตย
อืม
อ๋อ
สะสมเลเวลการกินขนมไทยใช่ไหม
อืมอันนี้ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
ครั้งแรกเหรอ
อืมเป็นครั้งแรกเลย
แป๊บนึง
ข้างหลังเป็นสีเขียวข้างในเป็นสีขาว
ใช่ไหม โอเคอ่ะลอง
ขนมถ้วยครับ มันมันตอกเกาหลีเลยอ่ะ
มันตอกใช่ไหม
<laughs> ใช่แต่ไม่หวานมากก็จะมีกิน coconut ด้วย coconut ภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะ ตอกอย่าตอก
ตอกเยอะ
อืม ก็ร้านนี้มีอาหารไทยมีสองร้อยห้าสิบเมนูด้วยแล้วก็มีของหวานไทยด้วยนะครับมันก็ชอบนะบรรยากาศก็ชอบรสชาติมันก็อร่อยดีนะครับงั้นครั้งต่อไปเราก็รีวิวร้านอาหารไทยในเกาหลีเรื่อยๆนะครับทุกคนอย่าลืมกด subscribe และกดไลค์และกดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยนะครับงั้นเราเจอกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ